โอ้ตำรวจอยู่ข้างหน้า Hey! ฮะจะต้องใช้พลังสักหน่อยแล้วอ้อออย่าเพิ่งดีใจกันไป ฮะหลบได้อย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง พลังเพลิงเผาผลาญ เฮ้ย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 นายเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวตำรวจนั่นมีพลังป้องกันซะด้วย งั้นเรามารวมพลังกันเถอะ
หืม
รวมพลังพิฆาตใจเย็นๆก่อนพรรคพวกเอ้ย พวกแกโดนจับได้แล้ว มาเลยมา มาถ่ายรูปมา ยืนนิ่งๆ ทำหน้าให้มันเฉยๆหน่อยสิ นี่ทิน นายพร้อมไหม ได้ ฉันพร้อมเสมอ นี่พวกนายทำให้ฉันถ่ายรูปไม่ได้เลยเนี่ย ไปไปเข้าไปห้องขังเดี๋ยวนี้เลย ขอให้สนุกนะ
หืม
โอ้อะไรกันเนี่ย อ๋อ Simple Dimple นำโชคของฉันนั่นเอง
หืม
ว้าวว้าว อะไรกันล่ะเนี่ย โอ้ ของเล่นคลายเครียดวิเศษนี่ โอ้ว้าวละล่ะ มือของฉันมีไฟขึ้นมาแล้ว
Hmm.
ส่วนกระผมนั้นก็มีสายตาเลเซอร์ โอ้ว้าว ก็ไม่เลวเลยนี่ เอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ อยู่นิ่งๆสิทิน นายเกือบจะทำพังอยู่แล้วเนี่ย เอาละ เอาละ เสร็จเรียบร้อยแล้วละ ดูสิว่ามังกรตัวเนี่ยงดงามขนาดไหน เหมือนในรูปเป๊ะเลยใช่ปะล่ะ น้อยแน่แกไม่รอดแน่ มังกรบ้าอะไรทำไมถึงได้ดูเหมือนไส้เดือนขนาดนี้ ไม่มีทาง นายเข้ามาไม่ได้หรอก บอกลาพลังพิเศษของนายได้เลยแจ็ค เสียใจด้วยนะจ๊ะ โอ้ไม่นะ ช่วยช่วยด้วย อย่าทิ้งผมไว้แบบนี้ครับ เอาล่ะแจ็ค ลายสักของนายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หืม
โอ้พลังวิเศษแบบใหม่นี่นา ครั้งนี้จะเป็นอะไรเนาะโอ้ฉันเป็นมนุษย์สไลม์ ที่นี้ข้าก็แอบลอดกรงได้แล้ว สำเร็จ โอ้แย่แล้วสิแม่นางผู้คุมมาแปลงร่างเป็นสไลม์ด่วนจีเลย
หืม
แล้วไอ้ของเหนียวเหนียวยุกยุยยุกยุยสีเขียวนี่มันคืออะไรกันเนี่ย เจ๊กมานอนเกะกะขวางทางไปหมด กลับเข้าไปในห้องขังเลยไปไป โถโถโถ ฉันกลับมาเป็นมนุษย์อีกแล้วว่ะ ว้ายพลังวิเศษของฉันมาแล้ว โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ฉันรู้สึกว่าฉันควบคุมคนได้นะเนี่ย และแล้วผู้คุมก็ตกเป็นทาสของข้าเรียบร้อย เธอทำตามทุกๆอย่างฉันเลยแฮะ ว้าวสุดยอดเอาวิดพื้นหน่อยแม่นาง แล้วก็ทำความสะอาดห้องขังของฉันนะฮะ ว้าวเจ๋งตังฮะฉันควบคุมคนได้เก่งเลยทีเดียวนะเนี่ยฮะ ว้ายนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย นี่พักพวกพลังวิเศษของนายหมดไปแล้ว ห้าสิบเอ็ด เร็วเข้าหน่อยค่ะเจ้านายคัดขา ว้าวในที่สุดก็มีพลังใหม่มาแล้วครั้งนี้จะเป็นอะไรเนาะพลังลอยตัวอย่างนั้นเหรอหรือว่าพลังจิตโอ้นั่นโคลนของฉันนี่แล้วนั่นก็คือร่างโคลนของฉันเองและก็อีกคน ว้ายผู้คุมกำลังมา เฮ้สวัสดีครับ เออเผอิญว่ามีพวกเราหลายคนน่ะ เจ๊กตัวปลอมออกมา ส่วนนายอยู่ในห้องขังไป ฉันจะต้องคิดหาวิธีซะแล้วล่ะ อ่านึกออกแล้ว พวกนายจะต้องทำความสะอาดสะอ้านที่ทำงานของฉันทั้งหมดเลยเน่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 ทำตัวให้มันดีๆกว่านี้หน่อย ไม่ไม่ไม่แค่สองคนก็พอแล้ว ฮะอะไรนะโอ้พลังวิเศษของฉันนี่ว้าวรู้สึกว่าฉันจะกลายเป็นแมลงวันนะอุ้ยคือพลังสุดยอดเลยโอ้ยไปให้พ้นนะไอ้เจ้าแมลงวัน
หืม
โอ้ยเจ้าแมลงวันนี่มันห้องของฉันนะ ฮ่าเสร็จฉันละฮ่า ไปพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่นายเองหรอกเหรอทิน โอ้ยตายสิพลังวิเศษของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้ายมาแล้วมาแล้วกล้ามยักษ์อย่างนั้นเหรอหรือว่าวิ่งจุดๆว้าวสายฟ้านี่ เฮ้นี่ทินดูพลังของฉันสิ มันคือสายฟ้าน่ะ โอ้ยมองเท่ง ว้าย ขอโทษทีเด้อเพื่อนโอ้โอ้โอ้ฉันฉันเปล่านะครับอ้าวแล้วไฟมันดับได้ยังไงกันเนี่ยฮะ ทินฝีมือของอิตาเจครับเจ๊กมากับฉันหน่อยพอเทพเจ้าสายฟ้า ปั่นให้เร็วกว่านี้อีกเจ๊ก <laughs> เนอะตลกดีแฮะ ว้าวพลังวิเศษของฉันมาแล้วคืออะไรนะ มันคืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับมือขอลองดูหน่อยสิแขนหนวดปลาหมึก แล้วก็มือตะขอ โอ้โอ้นิ้วตะขอ นี่แหละที่ฉันต้องการเป๊ะเลยอ่าฮะกำลังคิดจะสะเดาะกลอนอย่างนั้นเหรอฮะ นี่นิ้วของฉันออกไม่ได้เออซอยก่อนแน่ ว้าวพลังวิเศษของฉัน ครั้งนี้จะเป็นอะไรเนาะอ้าวไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้ฉันเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นโค้กนี่ อ่ะนี่คือเบอร์เกอร์ของนายกินให้อร่อยเลยนะ นี่ช่วยเปลี่ยน oatmeal ของฉันให้เป็นเบอร์เกอร์หน่อยจีได้ปะงั้นก็เอาเงินมาก่อนสิ ว้าวขอบใจมากนะพรรคพวก นี่ทำให้ฉันด้วยสิพรรคพวกฉันก็อยากจะได้เบอร์เกอร์เหมือนกันได้ได้เลย อ้าวไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่คิดจะหลอกฉันหรือยังไงว้ายสวยแล้วสิเราอย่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 าเด้อและนี่ก็คือค่าจ้างของนายไม่ต้องโทษนะให้ฟรี ว้าวพลังวิเศษของฉัน ขาย ยู
หืม
อ้าวไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้นี่นี่ฉันลอยอยู่เหรอ นั่นมันอะไรกัน Simple Dimple Simple Dimple โอ้ยช่วยด้วยฉันไม่อยากบินได้แล้วโอเคคราวนี้แน่นหนาดีแล้วล่ะโอ้ยนอนได้สักที Hey! เอ้าแล้ว Simple Dimple ของฉันหายไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ยอ๋อ อยู่นี่นี่เองอ๋อลูกรักของแม่โอ้ยร้อนจีเลยโอ้มันคือสัญญาณพิเศษนี่ไหนขอดูหน่อยสิ ว้าวฉันควบคุมน้ำแข็งได้ เฮ้นี่เจ๊กอยากจะกินไอติมหน่อยไหมล่ะฉันทำให้ได้นะเอาเอาไปกินเลย กินให้อร่อยนะ ไอ้แจ็คลืมไปว่าถ้าเลียโลหะที่เย็นเจี๊ยบมันจะเกิดอะไรขึ้น เอาแล้วลูกกรงของฉันหายไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ย ไม่ไม่รู้ครับผมกำลังกินมิลค์เชคอยู่ครับ เอาเลยกามโตไปไวสิ โอ้ยไม่ได้ผลเลยนั่นไงโอกาสของฉันมาแล้ว ว้าวสุดยอดฉันมีกล้ามยักษ์ใหญ่แล้วฉันกลายเป็นยักษ์ฮ่า โถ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 ทินนายนี่แข็งแรงจังเลยใช่ผมน่ะยกได้ทุกๆอย่างครับ ว้าวเจ๋งจังเลย ว้ายเออทินเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะโอ้ย คุณชอบพลังต่างๆที่มีอยู่ในคุกของเราไหม คอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่าคุณอยากจะมีพลังพิเศษแบบไหนกันเหรอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องตุ้มๆยังไงล่ะ